พ่อแม่พี่น้องคะ ตอนนี้การ์ตูนล้อการเมืองเขามากันแล้วนะคะ มาดูกันแล้ว
สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะม่อมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วนะเจ้าค่ะ ไปเริ่มหยิกแกมหยอกกันที่ฉบับแรกกันเลยดีกว่ากับเสียไทยรัฐวันนี้เสนอเรื่องต้องทั้งชักทั้งจูงทั้งฝูงมาช่วยกบฏเอาดูสิดู ปีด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 นายกเถื่อนคือทางออกพวกเราดึงหลักดึงจูงจากองค์กรอิสระมาถึงนี้อายุติธรรมก็ต้องมาช่วยลุงกำนันด้วยเรากกต.สวหลักตังเพื่อที่จะได้นายกมาตรา 7ดึงมาดึงมาแล้วกีดกันเลือกตั้งให้สุดริมถิมประตูเลยทีเดียวเราดึงมาดึงมา
จี๊ดจี๊ดทำไมช่วยกำนันมวยแน่ ตายซักตายซักรับใช้เผด็จการจี๊ดจี๊ด
โฮโฮโฮชัดเจนกันเลยทีเดียวนะเจ้าค่ะมากันทั้งฝูงช่วยกบฏเยี่ยงนี้เอาดูกันเอาเองว่าใครเป็นใคร ต่อไปติดตามกันที่ Daily News กับการ์ตูนขาประจำโดยขวดเจ้าค่ะ ปีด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 เราจะเอานายกคนกลาง
เราจะเอานายกคนกลาง
โอ้ยสงสารคนที่จะมาเป็นนายกคนกลางเสียจริงเลยนะเนี่ยอ้วนเอ้ย
หือสงสารทำไม
อ้าวก็สงสารตรงที่จะต้องถูกตาหน้าว่าเป็นนายกที่มาจากระบอบเทือกตั้งยังไงล่ะอ้วนเอ้ย <laughs> เอาหวีดปิวเครียดแทนจริงๆนะเนี่ยตัวเอง
เอาก็ประเทศนี้เป็นของเขาไปแล้วนี่เจ้าค่ะ <laughs> ประชดนะประชดต่อไปปิดท้ายกันที่ข่าวสดหนูหนากับประแจมเจ้าค่ะ
เบิ้ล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 ขับรถทุกวันเนี่ยนะอันตรายอันตรายจริงๆเลยทำไมระวังเนี่ยนะอาจถึงตายได้เลยเชียวนะ
อ๋อใช่ใช่ถ้าขับไม่ระวังก็ไปชนกันตายเลยนะ
อ๋อจะตายก็เพราะขยับกลวยกปปสไงเราเฮ้ยอย่าไปเสี่ยงชนะแกไม่งั้นตายจริงๆนะ ฉันเตือนแล้ว
ขนาดหม่อมป้าเองยังไม่กล้าเสี่ยงเลยละเจ้าค่ะต้องยกมือไหว้ปะงกปะงกให้กลวย เอาละวันนี้ก็หยิกแก้มหยอกกันพอหอมปากหอมคอตอนนี้หม่อมป้าจะพาหญิงเล็กไปหากลวยมาไหว้ก่อนดีกว่านะเจ้าค่ะเอาไปเล่ลาและ
สวีดาสวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีสวัสดีเจ้าค่ะ